แม่หนูมีเพลงมาร้องกับแม่ด้วยนะ เป็นเพลงแบบ แม่ร้องตามหนูนะอ่ะหนูร้องก่อนนะแม่ฟังดีๆอ่ะ3 2 1ไปใจมากงมาปะมาปงเนเวงเชียงใหม่เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าหัวใจมาเป็นจะได้ได้แห่งกระแต น้องก้อยมองแลหัวแลแม่มองไอไปกันใหญ่เดเปิ้ลแอบหักปะได้จะกุดจะได้มาหูละนะ
ให้ฉันร้อง
แม่ต้องร้องใช่แม่ต้องร้องอ่ะ
แล้วฉันนักร้องเสียงเพี้ยนนะ
ใช่
ยากแล้ว
ใจอะก็
ป้าชายไม่ได้
ใจ
ป้าใจเหรอป้าใจป้าใจเมืองกรุงมาป้ามาปรุงนะเมืองเชียงใหม่มาหน้ามาหน้าหัวใจมาเป็นจะได้มาแห้งแท้ๆนั่งจำไม่ได้เปล่า เด้ส่งต่อ
อะไรอ่ะ
เอาแล้ว
ร้องไม่เป็นร้องเพลงอื่นได้ปะ
เอาเพลงนี้แหละเร็วๆป้าใจเนี่ย
ป้าใจมันไม่ร้องได้ไหมเอาเพลงอื่นได้ปะ
อ่ะได้
จึงร้องขอวิงวอนดวงดาวช่วยมาชี้ ไม่หยุดยั้งเพื่อฟังสัญญาณระวังภัย
กินอะไรอ่ะ
กินปากพี่เปาเหรอลูก
อะไรแม่ช็อต feel อะ